Prerunner Cab ตัวเกียร์ธรรมดา ไมล์หลักหมื่นกิโล คานหน้าเนี่ยเดิมเลยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมกลมคมสวยเห็นอย่างชัดเจน ไอ้ Super Flex เนี่ยมันคืออะไร ยกระดับรถยนต์มือสอง โชว์รูมมาตรฐาน รถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย สวัสดีครับ วันนี้อันมีแคปตัวเกียร์ธรรมดาไมล์หลักหมื่นผ่อนประมาณสักหมื่นต้นๆ มาแนะนำให้กับพี่ๆได้รับชมกันในคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดสนใจอันแนะนำได้เลยว่าโปรดีพร้อมจองเพียงแค่พันเดียวพร้อมจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านมาดูกันเลยครับ คันนี้เป็น Revo สองจุดสี่ ตัว Entry PRERUNNER Cab ตัวเกียร์ธรรมดา รถจะเป็นตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ไมล์หลักหมื่นกิโล โอ้โห ถือว่าเป็นอะไรที่น้อยมากนะครับ อย่างถ้าเกิดรถแบบนี้นะครับ อันต้องบอกตามตรงว่า หนึ่ง ปีมันใหม่นะครับ สอง ราคาเนี่ยมันประหยัดกว่าออกป้ายแดงเนี่ยเยอะ สาม นะฮะ ฟรีดาวก็ทำได้นะครับ ตัวนี้นะฮะจะเป็นในเกรดของ Entry ครับ ไฟหน้าเนี่ยจะให้มาเป็นแบบหลอดฮาโลเจน แล้วก็ตัวตัดหมอกคู่หน้าเนี่ยคือยังไม่มี มันเป็นธรรมดาของตัวเกรดรุ่นย่อยที่ยังไม่ได้มีอะไรใส่มาให้แบบเยอะแยะมากมาย แต่มันจะเป็นตัวเชนในอีกหนึ่งลักษณะที่ไม่เหมือนกับตัวประมาณปี สองพันยี่สิบ ต้นปีกับ ยี่สิบเอ็ด ต้นปีไม่เหมือนกัน อันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ เครื่องเนี่ยจะเป็น สองจุดสี่ ในรหัส สอง จี ดี ตัวนี้ก็ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดเนี่ยมันจะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร แล้วก็สิ่งที่มันมีการชูโรงและก็ทำมาใหม่เพื่อในการประหยัดน้ำมันนั่นก็คือระบบหัวฉีดที่เป็นแบบ ไอ อาร์ นะครับ คานหน้าเนี่ยเดิมเลยนะครับ คานหม้อน้ำบนล่างเนี่ยอันนี้คือเดิมเลย แก้มตะเข็บด้านซ้ายด้านขวาเดิมหมด แล้วก็จะมีตัวเพจนะครับ ระบุในส่วนของตัวเดือนทุกอย่างไว้ชัดเจนหมด อันนี้ก็ April นะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด พอดี นงน็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะครับ ฝากระโปรงหน้าเนี่ยจะมีการปั๊มอาร์คโตโยต้าอยู่ในตำแหน่งฝั่งนี้ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพวกฉนวนกันความร้อน ขอบยังเหลืองอยู่เลยนะฮะ มันใหม่มาก ต้องบอกแบบนี้ว่ามันใหม่มาก เหมือนออกมือหนึ่งแหละนะครับ ส่วนอันนี้ถ้าเกิดอย่างตัวเครื่องเนี่ยเราใช้กันแบบนี้ ดึงก้านน้ำมันเครื่องขึ้นมาได้เลย เนี่ยนะฮะสำหรับอย่างรถพวกนี้นะครับ อันต้องบอกไว้ก่อนว่า อันจะไม่มีทางปล่อยให้น้ำมันเครื่องมันขาด หรือปล่อยให้น้ำมันเครื่องมันแห้งแน่นอน ตรงนี้เนี่ยอย่างสำคัญเลยนั่นคือเราก็ต้องมีการรับประกันโครงสร้าง และก็การรับประกันหลังการขาย ให้สำหรับลูกค้าที่มั่นใจในการเลือกซื้อ นะครับส่วนในเรื่องตัวการ service ก่อนส่งมอบเนี่ยอันทำให้หมดทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำยาหล่อเย็นน้ำยาหม้อน้ำน้ำยาแอร์น้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์ทุกอย่างอันทำให้ใหม่ทั้งหมดเพราะว่าอย่างตัวรถเนี่ยมันเป็นรถปีใหม่ก็จริงยิ่งถ้าเกิดอย่างตัวน้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะใช้เป็นตัวของเดิมอันนี้มันก็เป็นไปไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องปุ๊บก็ต้องเปลี่ยนกองน้ำมันเครื่องด้วยนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่เราใช้นะก็จะเป็นตัวสังเคราะห์ร้อยเพราะว่าอย่างถ้าเกิดบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเวลาในการเปลี่ยนบ่อยมากก็เป็นสังเคราะห์ร้อยแต่ถ้าเกิดอย่างเป็นพวกกึ่งสังเคราะห์เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแบบถี่นิดนึงนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัว body ด้านหน้าของ Revo Cab Prerunner คันนี้นะครับแต่สีเนี่ยมันสวยนะมันจะเป็นตัวเทาดำนะครับคราวนี้นี่เดี๋ยวให้ดูตัวด้านข้างกันบ้างรถเนี่ยมันมีการเก็บรายละเอียดอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ถือว่าไม่ได้เยอะอะไรมากเพราะว่าโดยเบื้องต้นเนี่ยมันมาถ้าเกิดอย่างตอนแรกเนี่ยสภาพคือแบบนิดเดียว เหมือนออกมือหนึ่งเลยตรงนี้ confirm ได้นะครับแล้วก็ตัวสูงนี่ก็จะมีตัวโป่งซุ้มล้ออันนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถสีด้านข้างนี่บอกเลยว่าสวยเสมอกันจะรดทั่วทั้งคันแล้วก็ตัวล้อเนี่ยโฉมใหม่เนี่ยมันจะเป็นล้ออีกแบบหนึ่งนะครับส่วนยางที่ใส่อยู่ตอนเนี้ยยางจะเป็นตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอันนี้ก็จะให้มาเป็นในขนาด ตัวซีรีส์ยางที่ตรงรุ่นนะฮะออกมาจากป้ายแดงคือเป็นแบบนี้เลย สองหกห้าหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับถ้าเกิดเรามองกันแบบผิวเผินโดยแบบไกลๆเนี่ยมันจะเหมือนเป็นตัวขอบสิบแปดแต่นี้ไม่ใช่นะฮะเป็นตัวขอบสิบเจ็ดนะครับก็ทั้งสี่วงเลยแล้วก็ไฟเลี้ยวใส่มาอยู่ให้กับตัวกระจกมองข้างสังเกตดูกันดีๆนะฮะพวกโครเมียมเนี่ยถ้าเกิดยังเป็นตัวเตี้ยเนี่ยคือมันจะไม่มีแล้วส่วนใหญ่จะใส่มาให้เหมือนดังเดิมก็คือเป็นพวก Prerunner หรือว่าตัวสูง cab และก็สี่ประตูจะเป็นแบบนี้นะครับอันไล่ขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่ตัวเสา A ฟิล์มเนี่ยจะมีการติดมาแล้วแล้วก็ตัวคิ้วกันศาสตร์จะเป็นสีดำด้านอันนี้ก็ของตรงรุ่นของ Revo เลยนะครับมือเปิดและก็ตัวเบ้ารองมือทั้งด้านซ้ายด้านขวามือก็จะเป็นแบบโครเมียมอย่างนี้นะครับคราวนี้เดี๋ยวเปิดตัวภายในให้ดูกันบ้าง ถ้าเกิดอย่างของโตโยต้าเนี่ย พอเวลาเราขึ้นเนี่ยนะฮะ ตัวมือจับเสา A เนี่ยอันนี้คือจะมีมาให้แน่นอนนะครับแต่เดี๋ยวอันจะให้ดูตรงนี้ก่อนก็คือตัวรอยเม็ดอาร์คนี่นะ เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมหมดนี่เห็นไหมฮะ เม็ดอาร์คเดิมกลมคมสวยเห็นอย่างชัดเจนเว้นระยะช่องไฟสวยงามนะครับพวกนี้ถ้าเกิดอย่างเราจะแกะดูเนี่ยเราสามารถแกะดูได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างตัว cab เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยหรือว่าตัวสูงเนี่ยสิ่งที่ควรเน้นก็คือจะเป็นตรงนี้ นะครับเพราะว่าถ้าเกิดอย่างของเดิมเนี่ยสีมันจะแห้งสีมันจะด้านแบบนี้เลย ในการคิดในแง่ลบเนี่ยพอเวลารถอาจจะมีการชนด้านข้างทั้งด้านซ้ายหรือด้านขวามือเนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากเพราะว่าถ้าเกิดอย่างตัวเสาค้ำเนี่ยอันนี้อันว่านะมันจะรองรับในเรื่องตัวแรงเนี่ยเยอะนะครับพอเวลาสมมุติว่าแบบรถโดนกระแทกเข้ามาเสาดันเข้ามานี่มันจะเห็นเป็นตัวรอยที่ทำมาใหม่แน่นอนอันนี้กล้า confirm ได้เลยส่วนตัว cab เนี่ยนั่งได้นะครับไม่ใช่ว่านั่งไม่ได้แล้วก็ด้านใต้ก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือไม่ลงไม่แรงอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับแต่มันอาจจะไม่ได้มีความสุขสบายเหมือนเท่ากับตัวสี่ประตูแต่พอเวลาไปไหนมาไหนอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะนั่งได้ cab เปิดเข้าเปิดออกได้เก้าสิบองศาสบายๆเลยตัวนี้คราวนี้ก็ จะมีการเพิ่มมาก็คือจะเป็นตัวสติ๊กเกอร์ ไอ้ Super Flex เนี่ยมันคืออะไรช่วงล่าง ไม่มีอะไรเลยครับหลายคนอาจจะบอกเป็นตัวพิเศษอะไรแบบนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะคำว่า Super Flex เนี่ยก็คือจะเป็นเกี่ยวกับตัวช่วงล่างอย่างเดียวเลยแต่คราวนี้สิ่งมันปรับใหม่เนี่ยอันลองให้สังเกตดูนะถ้าเกิดตัวประมาณปียี่สิบเนี่ยไฟท้ายจะไม่ใช่แบบนี้ ยังไงก็ไม่ใช่ ถึงจะเป็นตัว Entry แต่ไฟท้ายจะเป็นจากตัวโฉมเดิมแต่พอมาเปลี่ยนเป็นตัวปียี่สิบเอ็ด ไฟท้ายจะให้มาเป็นแบบไฟท้ายตัวท็อป นั่นก็คือไฟเบรกจะเป็นตัวหลอดแบบ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะฮะเพราะว่าอย่างตัวนี้อันดูมาแล้วโดยแบบเบื้องต้นว่าเฮ้ยเพราะว่ามันเปลี่ยนไฟท้ายมาหรือเปล่าอะไรอย่างแบบนี้มันสามารถคิดในมุมนั้นได้ถูกต้องใช่ไหมครับแต่ตรงนี้คือไม่ใช่อันนี้คือไฟท้ายที่มันเป็นตัวโฉมใหม่และออกมาจากป้ายแดงให้มาเป็นตัวท็อปแบบนี้เลย ส่วนมือเปิดเป็นแบบโครเมียม นะครับแล้วก็ไฟเบรกตัวที่สามอันนี้ก็จะเป็นตัวหลอดแบบ แอล อี ดี มีกันชนท้ายมาให้แม็กไลนงแม็กไลเนอร์ทุกอย่างของเดิมหมดคือมันเป็นรถที่น่าใช้นะครับอย่างอันแนะนำเนี่ยไม่ว่าเราจะเป็นในงานใช้ในชีวิตประจำวันหรือในทรงแบบธุรกิจนะครับที่เราจำเป็นต้องใช้ที่ต้องมีการบรรทุกขนของเข้าสารเข้ายาปากแห้งอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะใส่ทุกอย่างได้หมดนะครับบางคนอาจจะไปใส่พวกแคลิบอยอะไรเพิ่มเติมแบบนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่สิ่งหลักๆที่สำคัญเลยก็คือในเรื่องตัวแบรนด์อะไหล่และการ maintenance มันถูกกว่าแบรนด์อื่นเยอะมากและก็มีขายอยู่ทั่วประเทศนะครับคราวนี้เนี่ยรอบนอกเราดูกันไปหมดแล้วเดี๋ยวต่อไปแอนพาเข้าไปดูภายในกันบ้างไปกันเลยครับ มาต่อกันที่ภายในกันบ้างครับไอ้ตรงนี้มันก็จะมีอย่างที่มันไม่เหมือนเดิมคืออันจะให้ดูก่อนก็คือเก๊ะคอนโซลด้านหน้าเนี่ยมันจะมีทั้งหมดเนี่ยสองช่อง แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเนี้ยกล่อง cool box เนี่ยมีมาให้นะ ข้างบนนี่คือกล่อง cool box เนี่ยไม่ใช่เก๊ะเก็บของแบบธรรมดา ก็คือจะเป็นตัวช่องเก็บความเย็นนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กจอ touch screen เนี่ยตรงนี้จะเป็นขนาดเจ็ดนิ้ว แล้วก็จะมีเชื่อมต่อ Android Auto กับ Apple CarPlay Bluetooth เนี่ยคือได้อยู่แล้วนะครับ สมมุตินะว่าอันออกตัวนี้ไปเนี่ยคือกล้องมองหลังมันไม่มี เราใส่กล้องแท้ของ Toyota แล้วก็ sync เข้ากับตัวจอตรงนี้ได้ไหม ได้ปลดล็อกและใช้งานได้เลย หรือไม่งั้นเนี่ยอาจจะมีสายในการต่อเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่แต่ก่อนเนี่ยเคยมีลูกค้าเนี่ยทำแบบนี้เยอะ ก็คือออกพวกแบบตัว Low หรือตัว Entry แบบนี้แต่ไปใส่กล้องเพิ่มเติมที่มันเป็นตัวของแท้ หรืออาจจะไม่ใช่ของแท้แต่เป็นในแบรนด์แบบดีๆเนี่ยมันใช้สายต่อตรงตัวนี้ได้เลย พวกที่เขาทำเกี่ยวอุปกรณ์เครื่องเสียงเนี่ยเขาจะทำเป็นได้แบบง่ายมากนะครับ แล้วก็แอร์เป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิม power outlet สองรูนะครับ แล้วก็สำหรับตัวเกียร์ธรรมดาจะให้มาเป็นแบบหก speed คราวนี้ถ้าเกิดตัวสูงเนี่ย Entry ก็จริงนะ แต่จะมี Eco Mode แล้วก็ Power Mode มาให้ด้วยนะครับ คราวนี้สิ่งมันแตกต่างเลย อันนี้ชัดเจนมากก็คือตัวพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบ multifunction ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือทางด้านขวามือ ขวามือเนี่ยตอนแรกเราคิดว่าเป็นตัว Cruise Control แต่ว่ามันไม่ใช่ ตรงนี้เนี่ยมันจะควบคุมจอ เอ็ม ไอ ดี นะ เป็นจอสีที่อยู่ตรงกลางเรือนไมล์เพราะว่าถ้าเกิดอย่างของเดิมเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่จะมีตัวจอแบบนี้ติดมาให้กับตัวรถสำหรับในเกรดรุ่นย่อยตัว Entry คันนี้เลขไมล์นะฮะ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบเก้า กิโล อันตีเฉลี่ยให้แบบนี้ดีกว่า ตีซะว่า สามหมื่น โลยังได้เลย ไม่น่าเกลียดหรอกนะครับ แล้วก็กระจก ฝั่งหันฝั่งเดียวนะออโต้ แล้วก็มองข้างพับเก็บไฟฟ้า ปรับเลนซ้ายเลนขวาใช้ได้ตามปกติเหมือนเดิม แต่คราวนี้เนี่ยในเรื่องตัวเบาะเนี่ยนะฮะเขาจะให้มาเป็นส่วนของผ้า เพราะว่าอย่างตัวเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นแบบนี้กันหมดอยู่แล้วนะครับ แต่ก่อนเนี่ยมันจะมีเป็นพวกแบบเบาะหนัง แต่ก็ต้องได้ในส่วนของ E พัทขึ้นไปนะครับ หรือว่า E พัทบางตัวยังเป็นเบาะเบาะผ้าอยู่เลยด้วยซ้ำอันนี้มันก็จะจำแนกหรือว่าแบ่งในเรื่องตัวปีค่อนข้างเด่นนะ และก็ชัดเจนด้วย แต่ถ้าเกิดสิ่งหนึ่งเนี่ยที่มันแตกต่างเลยก็คือไอตัวจอนี่แหละ ไอจอเรือนไมล์เนี่ยอันนี้แตกต่างแน่นอน เพราะว่าถ้าเกิดอย่างตัวเดิมที่มันเป็นเกรดของ Entry เนี่ยคือมันจะไม่มีจอแบบนี้มาให้ แล้วพวงมาลัยเนี่ยมันจะ multi แค่ฝั่งเดียว อันนี้อันจำได้นะครับ อันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นภายในของ Revo Cab ตัว Prerunner Entry เนี่ยซื้อได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวมัลติมีเดียนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือความใหม่ และก็ในส่วนของราคาที่มันประหยัดกว่าออกห้างป้ายแดงเนี่ยเยอะ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะ support ในเรื่องตัวโปรโมชั่นให้ จะได้ไม่ต้องเสียเงินอะไรเพิ่มเติมกันอีกทีหนึ่งดีไหมครับ เดี๋ยวคราวนี้อันพาไปสู่กันหน้ารถ แล้วก็บอกราคาตัวนี้กันอีกทีหนึ่งไปกันเลยครับ เรียบร้อยกันอีกคันหนึ่งแล้วนะฮะสำหรับแคปตัวสูงเกียร์ธรรมดาน่าใช้นะครับอันนี้อันบอกได้ว่าน่าใช้ ไม่ว่าจะเป็นในปีถัดไปหรือว่าปีก่อนหน้านี้อีก ยังไงก็น่าใช้อยู่ดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่แบบ service ง่าย และก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากกับในเรื่องตัวการใช้งานถึกทนด้วยตัวเนี้ยอันกล้าพูดได้เลยนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างตัวนี้อันขอนำเสนอในราคา ห้ แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ตีซะว่า หก ปี เจ็ดสิบสอง งวดเนี่ยผ่อนอยู่เดือนละประมาณหมื่นหลักร้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างอย่างหนึ่งในการออกรถเลยเนี่ย อันก็จะมีตรงนี้ให้ครับ หนึ่ง ฟรีประกันภัย สอง อันให้ขับฟรี สี่สิบห้า วัน สาม จัดส่งฟรีทั่วประเทศ สี่ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีก หนึ่ง ปี สำหรับคุณลูกค้าพี่ๆครับ ที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ สีโดนใจตัวนี้เด็ดตัวนี้ดัง และก็อยากได้ในต้นเดือนแบบนี้ อันแนะนำเลยว่าให้โทรที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้ติดต่อเข้ามาได้เลย และเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ